สวัสดีครับทุกท่านกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับรถให้กับลูกค้ากันแหมต้องบอกว่าส่งเข้ามาแล้วก็ต้องตามมารับสิใช่ไหมทุกคนวันนี้เรามารับเป็นรถอ่า ตู้เย็นนะครับพร้อมเครื่องทำความเย็นได้เลยครับได้เลยครับ นะครับนี่เราก็อยู่ที่อู่เบิ้มแปดริ้วนะครับแต่วันนี้ของลูกค้าเซลต้นเนี่ยจะเป็นรถปิกอัพนะครับอันนี้เป็นของเซลขวัญชัยนะครับรถบรรทุก นี่ครับ วันนี้เซลต้นมาเอาคันนี้กลับให้ลูกค้านะครับทุกท่าน เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เสริมแหนบทำช่วงล่างมาเรียบร้อยเลย นะครับสำหรับคันนี้ ก็พร้อมออกไปวิ่งงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทางอู่กำลังเอารถออกมาให้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ลูกค้าผมก็จัดทรงอะไรให้เรียบร้อยหมด แต่ว่าคันสี่ล้อเล็กนี้ที่เรามารับของขวัญเซลล์ขวัญชัยอันนั้นจะเป็นรถน้ำแข็งนะครับเป็นตู้ประเภทเดียวกัน นะครับแต่ ของลูกค้าเราที่ทำให้เนี่ยจะมีเครื่องทำความเย็นด้วยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปใส่พวกอาหาร ฟรีซนะครับอาหารแช่แข็ง นะครับ นี่ ก็จริงๆคันนี้เนี่ยที่ผมเอามาทำให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นตัวรถที่มีกระบะติดมาด้วยนะครับทุกท่าน จะเป็นตัวรถที่มีกระบะติดมาด้วยแต่ว่า คือลูกค้าเนี่ยอ่า เดี๋ยวเอากลับนะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมาใส่เองทีเพราะว่าเรากลับให้ไม่ได้นะเพราะว่ารถมันใส่ตู้ไปแล้วนะครับซึ่งตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะตีเทิร์นแต่ลูกค้าเปลี่ยนใจทีหลังนะครับว่าจะเอากลับนะครับนี่สวยไหมทุกคน นะครับก็ ขนาดความสูงของคันนี้นะครับภายในอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซน นะครับและดูช่วงล่างครับ ผมเสริมให้แบบแน่นๆเลยนะแหนบยี่สิบมิลครับ นะครับแหนบยี่สิบมิลอีกข้างละห้าตัวคือจริงๆเนี่ยสเปคคันนี้ที่ลูกค้าจะไปบรรทุกนะครับลูกค้าจะบรรทุกอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตันนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าใส่แหนบเผื่อไปเลย นะครับผมก็ใส่เผื่อให้เรียบร้อยเลยเห็นไหม นะครับฉะนั้น เรื่องการบรรทุกไม่ต้องห่วงครับคันนี้เกินสเปคแน่นอนสำหรับน้ำหนักในการบรรทุก นะครับหนักเกินแน่นอนนะครับทุกท่านนะแล้วก็ตัวตู้เป็นสแตนเลสนะครับนี่ ด้านหลังทำสี นะครับเรียบร้อยหมดนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับครบถ้วนหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูครับ ส่วนใหญ่ตู้เวลาทำเขาก็จะเปิดฝั่งซ้ายก่อนนะ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดออกนี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นพื้นลอน ข้างๆลอน นะครับพร้อมเครื่องทำความเย็นเรียบร้อยเลย ข้างบนก็ใส่ล็อกง่ายมาก ก็คุยกับลูกค้าลูกค้าก็จะรับวันที่สิบ นะครับทุกท่านนะจะรับวันที่สิบนะ นะครับอันนี้เราก็พาพนักงาน ของเรามาขับรถกลับด้วยนะครับดูคันนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่กระทะปั๊มนะใช้เป็นกระทะผ่าเลยครับของบอยกระทะผ่า นะครับนี่ ครบชุดเลยนะครับแล้วก็เราย้ายหูแหนบหน้าให้หนึ่งนิ้วด้วย นะครับเผื่อลูกค้าอยากได้แบบเตี้ยๆนิดนึงนะครับเราก็ย้ายหูแหนบขึ้นให้หนึ่งนิ้วนะครับแบบนี้เลย นะแล้วตัวภายในก็ มีจอมีอะไรพวกนี้ทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็แล้วแต่นะครับสามารถสั่งได้หมดอยากได้แบบไหนยังไง นะครับวันนี้สามคันนะครับเตรียมกลับแล้ว แอร์คูเวเหมือนกัน นะครับแอร์คูเวเหมือนกันพัดลมสามตัว นะครับพัดลมสามตัวนี่ เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวพอกลับไปถึงศูนย์เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบละเอียดแล้วก็พาไปชมแบบละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนสเปคยังไง นะครับซึ่งต้องบอกว่านี่เดี๋ยวผมพาไปดูอู่นะ คือส่วนใหญ่อู่เนี่ย จะต่อเป็นแบบ ตู้ทึบห้องเย็น หลักๆเลยนะแล้วดูครับ รถอยู่ในอู่เยอะมากทุกคน นะครับเยอะมากจริงๆนะครับก็หลากหลายยี่ห้อนะครับ นะก็จะ แล้วแต่ว่าใครจะต่อแบบไหนยังไง นี่ครับลักษณะของอู่ก็อยู่แปดริ้วนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราอู่เบิ้มนะครับอู่เบิ้ม ตอนนี้พนักงานเขาก็ทำการตรวจสอบ รถเราก็ตรวจสอบเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่เขาตรวจสอบอย่างเดียวเราก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันนะครับ วันนี้มีส่งกลับกี่คันครับ
จ๋า
สาม
สามคัน
วันสามคันนี้ใช่ไหมครับ แต่งานเยอะมากเลยนะครับที่อู่รถจอดเพียบเลย
อันนี้ยัง
ยังถือว่าน้อย
เบาบางไปหน่อย
<laughs> ร้านบอกยังถือว่าน้อยไปหน่อยนะจริงๆต้องเยอะกว่านี้ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูภายในของเจ้าตัวสี่ล้อกันบ้างคันนี้เอ้ยคันนี้ไม่ใช่สี่ล้อคันนี้เป็นหกล้อ นะครับนี่ อือหือกินใหม่ ก็ต้องบอกว่านะครับคุณผู้ชม น้ำหนักการบรรทุกเนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมจะสั่งนะแต่อันนี้คือใช้เพลาเดิมได้แน่นอนต้องบอกเลยว่าใช้เพลาเดิมได้นะครับแล้วแต่ทุกท่านจะเลือกเลยนะครับเราจัดให้หมดนะครับ นี่ เราก็เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางกลับโคราชอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับขับกันไปเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้ขับคันนี้กลับหรอกผมเอา รถทดสอบอีกคันหนึ่งตามมาโอ้คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน แต่คันนี้ไม่ได้โหลดเลยนะครับหน้าก็ไม่ได้โหลดหลังก็ไม่ได้โหลดนะครับแต่ของเราเราคันนี้ผมทำช่วงล่างย้ายหูแหนบให้แต่ถ้าใครอยากแบบไม่โหลดเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะ นะครับอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบเลยแต่อย่างอ่าคันนี้ลูกค้าสั่งเซลล์ต้นมาว่าขอสเปคแบบนี้นะครับคือไม่ต้องไม่ต้อง อ่าไม่ต้องเอาไว้แบบเดิมๆให้โหลดลงไปให้หน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานตามสั่งแล้วกันตามสเปคของลูกค้าเนาะแล้วแต่ใครชอบแบบไหนยังไงก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับคุณผู้ชมผมยินดีให้คำปรึกษาหรือว่าอยากได้เป็นแบบรถบรรทุกเนี่ยเดี๋ยวผมส่ง LINE contact ของเซลล์ขวัญชัยให้นะครับเพราะว่าตัวเซลล์ต้นเองเนี่ยจะขายรถเล็กเป็นหลักส่วนเซลล์ขวัญชัยก็จะขายรถใหญ่เป็นหลักแต่เราทำงานด้วยกัน นั่งอยู่สาขาเดียวกันโต๊ะเดียวกัน <laughs> นะฝากด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะก็เอาห้องเย็นแบบนี้เลยนะครับพร้อมเครื่องทำความเย็นหรือจะเอาเป็นแบบวิ่งน้ำแข็งไม่มีแอร์ก็ทักมาครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมสวัสดีครับ